รวบแพทย์ใหญ่กินสินบนพร้อมเงินของกลางคาออฟฟิศรวบผอ.โรงพยาบาลบางกรวย รับผลประโยชน์จากการประมูลระบบคอมพิวเตอร์ มูลค่ากว่า 2,080,000 บาท 35% ผู้เสียหายไม่ได้แจ้งความเอาผิด โดนสำนักงานตำรวจกองบังคับการและป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติโดยมิชอบ เบื้องต้นภาคเศษอ้าง รับเงินจากภายในโรงพยาบาลและสาธารณประโยชน์ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจจรูญเกียรติปานแก้ว ผู้กำกับการในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านทุจริตทำการเข้าจับกุมนายแพทย์วิชัย รัตภัณฑ์พาณิชย์อายุ 53 ปี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ขนาดกำลังรับเงิน 93,000 บาท จากผู้รับเหมาระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาล ซึ่งเป็นเงินที่เจ้าหน้าที่ที่ใช้การล่อจับโดยเจ้าหน้าที่จับกุมได้ภายในห้องทำงานของผู้ต้องหาในโรงพยาบาล พร้อมรวบรวมพยานหลักฐานและเอกสารจำนวนหนึ่งกลับมาตรวจสอบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าสืบเนื่องจากการแจ้งความร้องทุกข์จากผู้เสียหายซึ่งร้องทุกข์ผ่านสำนักงานปปท.และให้ช่วยตรวจสอบพฤติกรรมของผู้อำนวยการดังกล่าวหลังจากผู้เสียหายได้เข้าไปประมูลจัดซื้อจัดจ้างติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ภายในโรงพยาบาลซึ่งมีมูลค่ากว่า 280,000 บาท แต่เจ้าตัวได้รับเรียกเงินส่วนต่าง 15% ก่อนที่จะขอขยับเพิ่มอีก 35% หรือประมาณ 93,000 บาท ผู้เสียหายจึงมองว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เพราะจะทำให้ผู้รับเหมาขาดทุนเป็นจำนวนมากจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความกับ กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติโดยมิชอบจากนั้นการสืบสวนสอบสวนจนทราบว่า จะมีการนัดส่งมอบเงินในวันนี้จึงนำเงินของกลางที่จะทำสัญลักษณ์ไปมอบไว้ภายในโรงพยาบาล และเมื่อผู้อำนวยการรับเงินของกลางแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะแสดงตัวเข้าจับกุมสอดรับกับนายภูมิสารเกษมสุขรองเลขาธิการคณะกรรมการปปท.ในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตเปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวสำนักงานปปท.ได้รับร้องเรียนผ่านสายด่วน 1206 จากผู้เสียหายจึงทำการตรวจสอบเบื้องต้นและประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเรื่องดังกล่าวเป็นคดีซึ่งผู้เสียหายก็พร้อมเข้าแจ้งความก่อนจะร่วมกันวางแผนเข้าจับกุม ซึ่งจากนี้จะเร่งรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ขยายผลของทางเจ้าหน้าที่ตามเรื่องเส้นทางของเงินและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตต่างๆให้กับตำรวจ นอกจากนี้ยังฝากไปถึงผู้ประกอบการที่อาจจะถูกข้าราชการเรียกรับผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าราชการระดับใดก็ตามสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 1206 ได้จากคดีนี้เป็นคดีตัวอย่างว่าเจ้าหน้าที่พร้อมดำเนินการตรวจสอบและหากว่ามีการกระทำความผิดจริงจะประสานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบและจับกุมต่อไป ขณะที่ผู้ต้องหาให้การภาคเศษว่า เรียกรับเงินดังกล่าวจริง แต่จะนำไปภายในโรงพยาบาลและสาธารณประโยชน์ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการ ทั้งนี้จากการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังพบว่าผู้อำนวยการคนดังกล่าว มีประวัติการร้องเรียนในลักษณะใกล้เคียงกันถึงหลายครั้ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการร้องเรียนต่างๆ ว่ามีความผิดจริงหรือไม่ หากพบว่าข้อมูลที่มีการดำเนินคดี หรือสืบสวนสอบสวนต่อก็จะดำเนินการทันที และหลังจากนี้สำนักงานปปท.จะตรวจสอบเส้นทางของเงินถึงลักษณะการฟอกเงินต่างๆอีกด้วย ทั้งนี้ภายหลังจากการคุมตัวสอบปากคำที่กองบังคับการ เลขานุการของผู้ต้องหาได้นำเงินสด 500,000 บาท มาขอประกันตัวผู้ต้องหา ซึ่งพนักงานสอบสวนอยู่ในระหว่างการพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ โดยขั้นตอนหลังจากนี้ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานเป็นสำนวนคดี แล้วส่งไปให้สำนักงานปปช.พิจารณาชี้มูลความผิดก่อนนำเรื่องส่งไปที่ศาลพิจารณามูลความผิดต่อไป